โอ้หมดโอ้ ทั้งหมดก็เขาเอาผงชูรสมาชั่ง
น้ำตาล
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อน้ำตาลทำไมสองเหมือนผงชูรสรสดีอายุ จอ ว้าว ว้าว
พอจ้า
อาจารย์เอ้ย
โอ้โหเยอะเชียว
กาบ
เอาอุ้ย
โอ้ แมงหัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมานะครับว้าวเป็นน้ำผึ้งเหมือนน้ำผึ้งเลยแล้วก็แบบอุ้ยดู โอ้ ว้าว好ขันติช่างเตียนควายหญิงกว้างหลีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับคลิปนี้นะครับทุกคนมากับร้านคนจีน EP 3 แล้วขอบคุณมากๆนะครับทั้ง EP 1 และ EP 2 ที่เสียงการตอบรับดีมากๆแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์หน่อยเป็นกำลังใจนะครับถ้าถึง 10,000 ไลค์จะได้ทำ EP 4 EP 5 ต่อไปทุกคนเชิญกดไลค์ถึง 10,000 ไลค์นะครับไม่รอช้าทุกคนด้านหน้าของทุกคนตอนนี้นะครับคือร้านอาหารจีนที่ติเนี่ยไปยกร้านจริงมาเลยทุกคนดูด้านหลังนะครับโอ้โหของเยอะมากๆเลยนะครับนี่มีป้ายนะครับเรียบร้อยไม่รอช้านะครับทุกคนเราจะมาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ร้านค้าจีนที่เราจะมาทำตามกันเนี่ยเขาจะมี moment แล้วก็มีอะไรต่างๆสนุกมากมายแค่ไหนไปดูอันแรกกันเลยครับ โอ้อันแรกเปิดมาเนี่ยเขามีพัดลมเลย <laughs> แล้วก็เขานะครับนี่ทำการเป็นไงเป่าพัดลมร้อนๆนะไปหาอะไรกินนะครับเป็นหาอะไรกินน่าจะเป็นของเย็นๆอ้าวก็เป็นของเผ็ดหรือเหมือนกันเนี่ยโอ้โหพระคุณเขาค่อยๆบรรจงฉีกมันเป็นแบบเนื้ออะไรสักอย่างนะแล้วก็กินแบบนี้นะครับของจีนเนี่ยมันดีจริงๆคือเนื้อของเขาเนี่ยมันแบบไม่เสียนะทุกคนเขาก็สามารถเก็บได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อ แล้วก็มีคนหนึ่งเหมือนพูดไม่ค่อยได้นะครับร้อนๆมีหมวกมานะครับแล้วก็อ๋อนี่มาเหมาหมดเลยเหรอเนี่ย โอ้โหนี่เขาหยิบไม่อั้นเลยหยิบแบบมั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 บเลย ว้าวแล้วมีขวดน้ำหนึ่งอันด้วย แล้วให้อะไรให้เป็น mini heart ให้เป็น mini heart โอ้โหนี่ดื่มโอ้โหด้วยความกระหายโอ้โหไหลย้อยเลยอ๋อเขามีลูกคิดทุกคนในคลิปนี้เขาต้องมีลูกคิดเราต้องมีลูกคิดแล้วเอามาคิดตังค์แล้วติดคิดเป็นหรือเปล่าคิดตังค์ ยังไงต่ออ๋อแล้วเขาบอกว่าอ๋อไม่เอาตังค์ไม่พอก็เลยแบบว่าอ๋อเดี๋ยวขับรถไป ฉันแปลว่าเขาเดี๋ยวเขาขับรถไปซื้อเอาตังค์มาเพิ่มนะครับแล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคได้ได้ได้แล้วคนนี้เขาก็คิดครับทุกคนอันนี้ก็แปลมั่วแหละ <laughs> นี่ก็แปลมั่วแหละอ๋อแล้วพอจากนั้นนะครับ ให้เยี่ยมแล้วยังไงต่อแล้วเขาก็เอาไปเอาไปเลยโอ้ยังไงแล้วตังค์อะ ได้ตังค์ไหมสรุปเขาไม่ได้ตังค์เหรอเอ้าอ๋อแล้วจากคนนี้เขาก็ไปแกะบ๊วยกินต่อเออยังไงแล้วสรุปว่าไม่ได้ตังค์แล้วคนจีนคนนั้นคือใครมาดูกันครับ โอ้ อืม อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
อร่
ให้เจ้าให้ไง อืมอืม อืมอืม ว้าว ว้าวโอ้เดี๋ยวเหมาหมดแล้วมั้งนะมันจะ ไม่ได้โอ้ โหตา โอ้หมดร้าน เขย่าเกินไปแล้วโอ้ย ลุ้นโอ้โห โอ้หมดโอ้โหหมดแล้วร้าน
哎，不这是吧？
เขาซื้อแล้วโอเค ทั้งหมดก็ สี่ ไม่ปิดตาให้ อ๋อ ไม่เข้าใจเอางั้นเอาไปกินเล่นๆสัก 2-3 อันแล้วกันเนาะไข่ไปต้มกินนะ ไปชี้โจ้ไปแล้วนี่ ว้าว อร่อยไปเมนูต่อไปเลยครับนี่โอ้โหเปิดมาเขาตีกันเลยนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยโอ้นี่เขาเอาผงชูรสมาชั่ง
น้ำตาล
อ๋อเหรออ๋อน้ำตาลทำไมซองมันผลชูรสรสดีอายุนมโตบ้านเราเลยแล้วเขาก็ชั่งนะครับว่าเท่านี้นะครับจากนั้นเขาเอาเหล็กนะครับมันเฮ้ย แนบแล้วเขาก็ เอาเทียนอะมาเผาแล้วก็สามารถแบบว่าติดได้แกเท่มากเลยจากนั้นเขาก็แกะนะครับเหมือนเป็นลูกอมนะกินลูกอมเนี่ยคนจีนเขากินดูน่าอร่อยเนาะทุกคนทุกเมนูเลยติสังเกตนะแล้วจากนั้นนะครับก็มีผู้หญิงมา ผู้หญิงมาเอาอะไร ทำไมซองมันแปลกๆวะมันคืออะไรอ่ะมันคือขนมเหรออ๋อขนมดึงออกไปขนมแล้วก็กินล่าเถียวนะครับล่าเถียวนี่เป็น signature ของทุกๆอันนะคือมันมีหลายแบบรูปร่างมากเลยล่าเถียวแต่รสชาติจะคล้ายๆกันนะแล้วก็ความเผ็ดจะต่างกันแล้วคนนี้ก็ไปนะครับอ๋อโอเค谢谢说，你给谢谢，啊，อ๋อ อ๋ออืม อ่า โอเค โอ้ Happy birthday ไม่ใช่อันนี้คือไม้บรรทัด ว้าว ว้าวเราได้จริงด้วย ดูดิน้ำตาลนี่ น้ำตาลหกโอเคว้าวชิ show ชิ show ชิ show เค็มเค็มนัวนัวอร่อยเลยไม่ต้องจิ้มเลยทุกคนอร่อยยุ่มอีก
啊，
哦，这
哎呀，这个
哎，这行，哦，
这个，拜拜拜拜，
哇，OK OK OK，
哇
โอ้ โอ้นี่ซื้อน้ำตาลมา ขายน้ำตาล
ไม่เอามันมาก
จะได้ไม่เผ็ดนี่โจโจอาชิโกอาชิโจ เป็นไง
ฮ่า
โอ
โอ้
้ ไซส์โก คนที่หนึ่ง <laughs> อยากลอง thank you
อะ
จะโต
知不知道？
อ๋อกินได้อ๋อโต เหมือนไส้กรอกไม่สุก กินยากจะรู้ไม่สุก25 บาท แปลกๆนี่แถม
อืมแหลมแหลมเหรอ
ว้าว
好家
อาจารย์
โอ้เยอะเชียว
ผักกาดดอง
ข้าวต้ม
บ้านเรา เอาข้าวต้มมากิน
อืมอร่อยนะ
ง่าย โซโซ เป็ก
อะไรอะ
โจโจ250มี3 R อู้
อะไรอะ
ชีจ้า
กระตากกระตาก
เออกาบ
เอาอุ้ย
โอ้ แมงหัว เนื้อเกือบจะ อ่ะ
อืม โอ้
อุ้ยมาถึงก็เตะก้นกันเลยอ่ะโอ้อะไรร่วงเลยอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ โอ้อุ้ยจะมีเรื่องกันหรือเปล่าอ่ะอุ้ย เขาตบมือแล้วแย่งมาม่ากัน เขาแย่งมาม่ากันอุ้ยอุ้ยเขาต่อสู้กันโอ้แล้วอย่าบอกนะว่าคนนั้นเขาก็เลยได้กินเบา โอ้โหเขางัดฝา แล้วก็ใส่รองเท้า เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
เพื่ออะไร
ว้าวแล้วก็ว้าย แล้วก็บอกว่าให้เอามาม่ามาแล้วก็เอาโอ้โหเป็นเหมือนเป็ดหรือเนื้ออะไรอีกแล้วใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปในมาม่าแล้วก็ โอ้ย คนว่าผู้ชายคนนั้นต้องเป็นฉันแล้วล่ะ ว้าว อุ้ยดูเครื่องเยอะเหมือนน่าจะเป็นน้ำมันนะน้ำมันรส อะไร ในยังไม่
ว้าว เนี่ย
เฮ้ย สุดๆเลย ไป ไป เฮ้ยว้ายเฮ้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 ย เฮ้ยไปเลย
ตังอะตัง
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ มันก็อร่อย
อยากกินบ้างอะ
ไปเลย ฮ่า
อ่า
นะเผ็ดนะ น้ำ
แต่เต้น
นี่มันไม่ใช่น้ำนี่มันที่ดองอะไรก็ไม่รู้โต๊ะเป็นคงจริงจริงไปเนี่ยลองกินข้างในดิ
อ้าวเหรอ ได้
อร่อย ลองว้าว
อร่อยอื
ไม่ โอ้เจียวเปรี้ยว เปิดมากับการเอาอะไรยืดๆมานะครับว้าวเป็นน้ำผึ้งเหมือนน้ำผึ้งเลยแล้วก็แบบอุ้ยดูดิเขาเป็นไม้สองอันแล้วมาพันกันแล้วผู้ชายเขาก็ขายแล้วก็โอ้โหเงินขยำมา ดีมากแล้วก็นี่เป็นลูกแป๊กๆแบบนี้นะครับ
ว้าว
นี่แล้วเขาก็กินอุ้ยมันยืดอ่ะมันน่าจะหวานๆทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะโอ้น่ากินมากเลยแล้วก็แบบว่านี่ยืดปั่นปั่นปั่นแบบนี้บุ ว้าว อืม อืมหวาน
อะไรอ่ะอ่ะ
อืมอ่ะ อ่ะ
อ่า
อ่ะอ๋อขยำแบบในคลิป
อ่า
อืมเอาอันนี้เหรอ ได้ เอามาใหม่
อู้
อ่า
อ๋อ
โอ้
อืม
เอาคืนกลับ ว้าวเอากัดกัดกัดอึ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 ด โอเค อันนี้เป็นบินลูกอมแบบโอ้เปิดมาเขย่าแล้วก็กินผู้ชายคนนั้นกินแล้วเขาก็จะเป็นแบบว่า อุ๊หน้าเขาเป็นไรเปรี้ยวเหรอ
อืมโอ้
โอ้นี่เขาเป่าได้ด้วยปี๊ดนี่แล้วดูเห็นไหมอุ้ยไอศครีมไอติมด้วยคลิปนี้ฉันกินฉ่ำๆไปเลยนี่แล้วเขาก็มีเนื้อแล้วเขามันอาหาถั่ว แกอันนี้หาถั่วแล้วก็กินเนื้อโอ้ยฉ่ำมากแล้วนี้เป็นอะไรเนี่ยทุกคนนุ้ยเป็นลูกอมน่าจะเปรี้ยวนะเนี่ยว่าแล้วว่าต้องเปรี้ยวๆเป็นลูกอมเปรี้ยวๆนะทุกคนนะอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยคนอ
ไม่ใช่
มันเหมือนคนอเลยใช่ปะเหมือนคนอมาเลยแล้วซองห่อก็เหมือนคนอคืออะไรใครรู้คอมเมนต์หน่อยดูว่าเหมือนคนอเลยอ่ะแล้วก็กินล่าเถียวเป็นอันยาวๆอ่ะแล้วก็กินตามไปด้วย
มาม่า
เป็นมาม่าเป็นมาม่ากรอบนะครับ อุ้ยแล้วก็เป็นผงผงอุ้ยทุกคน
อ๋อทำไมได้แค่เนี้ย
แน่หมดกิน ยำ
อืม
อ่า ส่วนไอติมทิ้งไม่กิน
อยากกินมั่งอ่ะ เอาคุก แหละ อาจีจ้า
ชินจา น้ำมันเวียดนาม
อืม
วะ
ให้แบ่ง นะอืม
โรงพยาบาลลูกอม เอ๊ะ เดี๋ยว นมนมนมทำอร่อย
โอ้
ว้าว อี มือเต้าหู้เหม็นเลย
นี่ มันไม่ได้แล้ว